เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการทักทายผมที่อัดคลิปอยู่ในวันนี้นั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอนะครับ ก็คือในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะมา ช่วยทุกคนเลือกกันละกันนะครับว่าเล่นเผ่ามนุษย์จะเล่นสายเฟืองสีแดงคู่ดี หรือจะเล่นสายเฟืองสีน้ำเงินคู่ดีนะครับ ผมจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสีย แล้วก็ ความเหมาะสมในการใช้งานเนาะว่าสายนี้เอาไปใช้ทำอะไรดีนะครับ ผมก็จะมาเอ่อพูดให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะเพื่อเป็นตัวเลือกให้กับทุกคนนะครับว่าเราเนี่ยเล่นมนุษย์แล้วเราจะเลือกเป็นเฟืองไหนดีเนาะเออก็คือสายไหนนั่นแหละ <laughs> อาจจะเรียกสายบ้างหรือเฟืองบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มอธิบายสำหรับเฟืองสีแรกเลยนะครับ ก็คือสายเฟืองสีน้ำเงินคู่นะครับ เรามาพูดถึงจุดเด่นของเขากันนิดนึงนะครับสำหรับจุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือเขาจะสามารถเก็บ stat ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ stat หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าตัวเลขยิ่งเยอะนะครับ ยิ่งตีแรงนั่นเองนะทุกคน ไม่ว่าเราจะไปเก็บ stat กับ monster นะครับ โดยการตี monster หรือจะไปตีผู้เล่นนะครับ หรือจะโดน monster ตี หรือโดนผู้เล่นตีเนี่ย stat มันก็จะเพิ่มเหมือนกันนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นเลย แล้วพอเวลาตัวเลขมันเยอะขึ้นนะครับ stat มันเยอะขึ้น การโจมตีของเราเนี่ยก็จะโจมตีแรงมากยิ่งขึ้น ทำให้มอนหรือผู้เล่นเนี่ยนะครับตายเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะทุกคนพูดง่ายๆเนี่ยก็คือโดน damage แบบจุกๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับสายนี้ คราวนี้เนี่ยเรามาพูดถึงประโยชน์ในการใช้งานกันดีกว่าครับทุกคน ประโยชน์ในการใช้งานเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะกับการฟาร์มมากกว่าครับ เพราะว่าอะไรทำไมผมถึงให้การฟาร์มมากกว่า จริงๆอ่ะไม่ใช่ว่า พี วี พี ไม่โหดนะครับทุกคน พี วี พี โหดมากเพราะว่ามันโคตรแรง แต่ ทำไมผมถึงมองว่าเอาไปฟาร์มดีกว่า อืมเรามาฟังกันครับ คือที่ผมมองว่าเอาไปฟาร์มดีกว่าเนี่ย ก่อนอื่นต้องพูดถึงข้อเสียก่อน ข้อเสียในการใช้เนี่ยนะครับ เวลาเราใช้ใส่ผู้เล่นอะ stat มันไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบอยู่แล้วนะทุกคน อ่า อย่างมากเนี่ยมันก็แค่หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ คนก็ตายแล้ว แต่ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยก็น่าจะไปเป็นเผ่ามนุษย์เงือกมากกว่านะครับ เออ อันนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่เอาไปแก้ทางเผ่ามนุษย์เงือกได้อยู่ แต่คือมันก็ค่อนข้างเฉพาะทางไง อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราไม่ได้เจอเผ่ามนุษย์เงือกจริงๆอ่ะหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบก็ตายแล้วใช่ไหม ผมก็เลยมองว่ามันไม่คุ้มนะครับที่เราจะเอาไปอัพตรงนั้น อืม อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเราเลือกเอาไปฟาร์มนะครับหนึ่งเลยเราตีมอนอย่างเดียวครับ แล้วยิ่งถ้าเราตีมอนเยอะๆเนี่ย stat เรายิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เราก็จะยิ่งตีแรงขึ้นเรื่อยๆ มอนก็จะตายง่ายขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะครับทุกคนครับ แล้วยิ่งถ้าเราเอาไปใช้ประโยชน์ในการลงดันนะครับ ในการลงดันเนี่ยสำหรับเผ่ามนุษย์เนี่ยมันดีมากๆนะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่ายิ่งถ้าเราโจมตีมอนเยอะๆนะครับ แล้ว stat เราเพิ่มเยอะ ก็มอนเนี่ยมันจะตายง่ายยิ่งขึ้น ทำให้เราเนี่ยใช้เวลาได้น้อยลงนะครับในการไปลงดันเนาะ ก็คือลงดันตาหนึ่งเนี่ย เอ่ออย่างช้าเลยนะครับ ก็อาจจะแบบเกือบเกือบสิบนาที เจ็ดนาที แปดนาที แต่ถ้าแบบเล่นเผ่ามนุษย์นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเล่นพระด้วยเนี่ย ก็จะยิ่งผ่านเร็วขึ้น อาจจะเหลือสักหกนาที เจ็ดนาที หรือห้านาทีก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ผมก็เลยมองว่ามันเหมาะกับการฟาร์มมากกว่าตรงนี้แหละ เพราะ stat เนี่ยมันเก็บง่าย แล้วก็ถ้าจะเอาไป พี วี พี จริงๆเนี่ยก็โหดครับ แค่ผมมองว่ามันอาจจะไม่คุ้มสักเท่าไหร่เนาะ ถ้าจะเอาไป พี วี พี ถ้า พี วี พี อ่ะผมแนะนำนะครับ เป็นสายโซมากกว่า สำหรับเฟืองสีฟ้าคู่นะครับทุกคน ก็คือมันก็จะมีกรณีพิเศษอย่างหนึ่งครับ อย่างเช่นสมมุติว่าเราเล่นผลแสงนะครับทุกคน คือผลแสงเนี่ยมันจะเป็นการโจมตีระยะไกลใช่ไหม อันนี้เนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เล่น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ผลเราอ่ะมันเป็นสายโจมตีระยะไกลอยู่แล้วใช่ไหม เราก็แค่สแปมเก็บ stat ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเราโจมตีโดนเยอะๆเนี่ย stat เราจะยิ่งเพิ่มเยอะ ทำให้เราเนี่ยโจมตีได้แรงขึ้น มันอาจจะเป็นไปได้เลยนะครับ ที่ศัตรูจะตายโดยที่เข้าไม่ถึงตัวเราเลยนะทุกคน นั่นแหละครับ มันเลยเป็นกรณีพิเศษให้ทุกคนไปลองเลือกเอา หรือจะเล่นเป็นผลมังกรก็ได้ครับ ผลมังกรมันก็ spam skill C อยู่แล้วใช่ไหม Z C Z C อย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดคนที่ combo ไม่ค่อยเก่ง แล้วถ้าเราสแปมอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆนะครับ ความแรงของเรามันจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ผลมังกรมันแรงอยู่แล้ว บวกกับเผ่ามนุษย์ที่แรงมากยิ่งขึ้น แล้วมันโจมตีระยะเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับกลางๆนะครับ มันทำให้เราเนี่ยฆ่าศัตรูได้แบบง่ายๆอ่ะทุกคน easy เลยครับ ถ้าเล่นเป็นสายนี้เนาะ ก็นั่นแหละครับทุกคน ลองไปเลือกกันดูนะครับว่า อ่า จะเล่นเป็นแบบไหนเนาะ มันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนั่นแหละ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายสำหรับเฟืองสีแดงคู่นะครับ สำหรับเฟืองสีแดงคู่ก็จะเป็นสายโซนั่นเองนะครับ เรามาพูดถึงจุดเด่นของเขากันนิดหนึ่ง จุดเด่นสำหรับสายนี้นะครับ ก็คือมันจะไปเด่นเรื่องโซครับ มันสามารถโซได้สามครั้ง โซไกลนะครับ แล้วก็โซได้เร็ว โซล่องหน เอาง่ายๆ คือมันเกี่ยวกับการโซหมดเลยอะทุกคน คือมันดีมากๆเลยนะครับ จุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันไม่มีใครเนี่ยสามารถขัด skill มันได้นะครับทุกคน เราสามารถกด skill ค้างได้แบบชิวๆเลย เพราะว่ามันเป็น ability พิเศษเนาะสำหรับเผ่านี้ อืม นั่นแหละ มัน มันไม่โดนขัด skill แน่นอนนะครับทุกคนครับ แต่ว่าเราก็โดนการโจมตีปกตินะ แค่ skill ไม่เสียครับง่ายๆเลย ทีนี้เนี่ยเรามาพูดถึงจุดเด่นในการใช้งานนะครับ ในการใช้งานเนี่ยผมมองว่าสายนี้เนี่ยเหมาะกับการ พี วี พี มากๆเลยนะครับทุกคนครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเผ่ามนุษย์เนี่ยมี damage ที่เป็นต้นทุนเดิมอยู่แล้ว มันตีแรงอยู่แล้วนะครับ แล้วยิ่งมีไอ้หนึ่งร้อยห้าสิบมาด้วย แต่ถ้าเล่นไปสายเฟืองสีแดงคู่เนี่ยอาจจะเก็บไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แต่หนึ่งร้อยเนี่ยมันได้แน่ๆนะครับทุกคนครับ สายนี้เนี่ยมันก็เลยมีทั้งความพลิ้ว แล้วก็มีทั้ง damage ไปในตัวด้วย มันเลยแบบเอาไป พี วี พี ดีมากๆนะทุกคน คือ damage แรงอยู่แล้วไม่พอ มันยังโซหลบ skill คนอื่นได้อีก หรือจะโซเข้าไปทำ damage ใส่เขาก็ได้นะครับ คือมันมันค่อนข้างดีเลยแหละ คือสายโซเนี่ยมันเอามากลบเรื่องมันไม่ถึกครับ แต่มันหลบโหดไง มันโซได้เรื่อยๆเลย โซไกลด้วย แล้วก็โซเนี่ยรีเร็วด้วยนะครับทุกคนครับ มันเลยเหมาะกับการเอาไป พี วี พี มากๆ ถ้าเอาอันนี้ไปฟาร์มเนี่ยผมมองว่าไม่โอเคครับ อันนี้ไม่โอเคเลย เพราะว่าฟาร์มเนี่ยมันต้องใช้ stat ที่เยอะๆใช่ไหม เคลียร์มอนเร็วๆ อืม อันเนี้ยครับก็เลยเป็นข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน แต่ถ้าใครเล่นเป็นสายหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ย อันเนี้ยจะฟาร์มดีที่สุดครับ แต่จะ พี วี พี ได้ไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ แต่มันได้ทั้งสองอย่างเลยนะ แต่ถ้าเกิดเล่นเป็นสายแบบเฟืองสีแดงคู่นะครับ มันจะแบบ พี วี พี จ๋าๆเลยนะทุกคน อืม แต่ถามว่าฟาร์มได้ไหมก็ฟาร์มได้ครับ แต่จะฟาร์มไม่โหดกับสายที่แล้ว อืม อะไรประมาณนี้ ผมไม่รู้นะครับว่าผมจะพูดงงหรือพูดวนหรือเปล่า แต่ผมพยายามพูดให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นภาพได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ไปเลือกถูกว่า เฮ้ย เราจะฟาร์มเนี่ยเราเล่นสายไหนดีวะ เราจะไป พี วี พี เราควรจะเล่นเป็นสายไหนดี แต่ไม่ต้องกลัวครับทุกคน ไม่ว่าเราจะเล่นสายไหนเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนกลับมาได้ตลอดเวลาเลย ถ้าเราจะไปฟาร์มเราก็แค่ขึ้นไปเปลี่ยนเฟืองครับ แล้วก็ถ้าเราจะไป พี วี พี เออ ลิ้นพัน เราก็แค่ขึ้นไปเปลี่ยนเฟืองเป็นสาย พี วี พี แค่นั้นเลยครับทุกคนครับ ผมแค่พูดให้ทุกคนเลือกได้ถูกเนาะว่า ถ้าเราจะไป พี วี พี เลือกอันนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็นั่นแหละครับ ลองไปเลือกเลือกดูเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยนะครับ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。